คุณเคยไหมคะว่าไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยนั่งรออยู่ทั้งวันแต่ได้คุยกับหมอเนี่ยประมาณ 2-5 นาที มันเป็นเพราะอะไรคะทำไมหมอไม่มีเวลาให้เราขนาดนั้นเลย เราจะแก้กันยังไงดี ก็มาเล่าให้ฟังว่าระบบสาธารณสุขไทยเนี่ยดีนะ การเข้าถึงหมอโรงพยาบาลมีได้ทั่วประเทศ เข้าถึงง่าย ถ้าไปอยู่เมืองนอกพบแพทย์เนี่ยไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะ อย่างโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยมีคนไข้ OPD นะวันหนึ่ง10,000 ราย หมอออกตรวจ OPD วันหนึ่งมี 100 ราย เพราะฉะนั้นเขาจะตรวจยังไงไหวเนี่ยรอคิวนานแน่นอน ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าจำนวนคนไข้กับจำนวนแพทย์เนี่ยไม่เหมาะสมกัน เราก็ควรดูแลตัวเองให้ไม่ป่วยมาจะได้ไม่ต้องไปรอคิวเนี่ยมันจะเสียเวลา หรือยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือหมอแผนกอายุรกรรมโรคไตของโรงพยาบาลจังหวัดหนึ่งนะใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยรู้จักอาจารย์แพทย์ที่เป็นหัวหน้าแผนกเนี่ยเล่าให้ฟังว่าทั้งโรงพยาบาลเนี่ยมีผู้ป่วยไตประมาณ 4-5,000 คนที่ลงทะเบียนไว้เป็นคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาลจังหวัดที่มาจากทั้งจังหวัดหมอไตเนี่ยทั้งโรงพยาบาลมีอยู่ 5 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดูแลยังไง 5 คนต่อ 5,000 คนดูไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วก็หมออายุรกรรมโรคไตนี่จะได้เจอเฉพาะคนไข้ระยะวิกฤตวิกฤตไม่รู้กี่คนนะแต่ว่าปริมาณมันไม่มีอะไรสอดคล้องกันเลย และในชีวิตจริงของหมอนะออกตรวจ 1 วันเนี่ย8 ชั่วโมงถึง 9 ชั่วโมง เขาเคยลงสถิตินะว่าลงไว้ว่าตรวจวันหนึ่งคนไข้ OPD ไตเสื่อมระยะ 4 ระยะ 5 ระยะวิกฤตตรวจไป 92 ราย เสร็จตอนทุ่มหนึ่งเฉลี่ยได้ชั่วโมงหนึ่ง8ถึง10 ราย หมอเนี่ยทำงานไม่ไหวนะ เพราะนั้นคนหนึ่งเนี่ยมันก็ประมาณ 5 นาทีอะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราควรจะดูแลตัวเองมากกว่ารอให้เป็นหนักแล้วก็ไปพบแพทย์ อันนั้นเป็นปลายทาง แล้วก็การไปพบแพทย์แพทย์อาจจะไม่ได้มีเวลาคุยรายละเอียดให้คุณมาก เพราะนั้นการดูแลตัวเองเบื้องต้นเรื่องอาหารการกินให้ไม่เจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าการไปรอพบแพทย์แน่นอน เข้าใจแพทย์แล้วใช่ไหมว่าทำไมเราไปนั่งรอหมอทั้งวันเนี่ยได้คุยแค่ 2-5 นาที ถ้าดีที่สุดก็คือไม่ต้องเจ็บป่วยนะได้ไม่ต้องไปหาหมอนะไม่ต้องเสียเวลาทั้งวันเพื่อคุยกับหมอแค่2 นาทีค่ะ